อันนี้ครับ test วาล์วชาร์จ <coughs> ลูกโป่งนะครับผม พวกคาร์ดาโน M4 M5 M1 M2 นะครับผมของ 50 ตัน อันนี้เราปรับเครื่อง test เราให้มีอัตราการไหลที่ประมาณสัก10 ลิตรต่อนาทีนะครับผม ย่านของการชาร์จตอนนี้ อยู่ที่ 40 ถึง 60 จะเริ่ม on ที่ประมาณ 40 นะครับผม on ชาร์จขึ้นไป 40 แล้วนะครับผม on ไป cut ที่ประมาณ 70 นะครับผม วันนี้ทำงานได้นะผม แต่ถ้าเราปรับไปย่านที่ปกติก็คือย่าน อยู่ระหว่าง 100 ถึง 140 150 นะครับผม ลองปรับดู
เกิน 100ครับไม่ตัดหรอก
ตัวนี้ก็ ตั้งที่100นะครับผม ก็จะอั้นแล้วผม แล้วก็ถ้าเป็นปั๊มก็จะโหลดนะครับผม โหลดค่าแรงดันที่ประมาณ 190 บาร์นะครับผม อันนี้คือวาล์วชาร์จที่เสียนะครับผม ช่างตั้งย่านได้เฉพาะย่านต่ำนะครับผม แต่ย่านสูงในการทำงานปกติของตัวรถไม่สามารถตั้งได้นะครับผม เมื่อตัวนี้อั้นนะครับผมพัดลม oil หรือว่าอะไรแล้วแต่มันจะหมุนช้าก็คือแอร์ไม่เย็นแล้วก็ ระบบความร้อนไฮดรอลิกขึ้นนะครับผม แล้วตัวนี้ก็คือเสียนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดซ่อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนชุดซ่อมกันนะครับผม ชุดซ่อมภายในของวาล์วชาร์จนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวก็จะ test ให้ดูในย่านของการปรับของลูกวาล์วลูกนี้อยู่ที่ 40-70 ครับผม พอเราปรับไปตามสเปคก็คือ 100 ถึง 140 ก็ระบบก็จะค้างครับผม แรงดันก็จะค้างที่ปั๊มนะครับ แล้วพัดลมก็จะ down นะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดซ่อม เรามา test ดูกันอีกทีนะครับผม test หลังซ่อมนะครับผม ครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอหลังจากที่เราเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับผมเมื่อกี้นี้ ครับผม จากของเดิมที่ไม่สามารถที่จะปรับการย่านการชาร์จขึ้นมาที่ 100เติมที่ 110 ตัดที่ 150 ได้นะครับผม ตอนนี้ก็ทำงานได้ปกติแล้วผม เป็นชุดซ่อมชุดใหม่นะครับผม สีแดงก็คือประมาณ 100 นะครับผม สีเขียวก็ 150 นะครับผม พัดลม speed ดีนะครับผม พัดลม oil พัดลม ปั่นแอร์ มอเตอร์ปั่นแอร์นะครับผม ตอนนี้เพราะในจังหวะที่เขาตัดเนี่ย ก็คือปั๊มก็จะได้พักด้วยนะครับผม จังหวะนี้คือปั๊มได้พักนะครับผม ก็คือแรงดันก็จะเป็น0นะครับ 0 บาร์ ครับผม จังหวะที่ชาร์จขึ้นไปปั๊มก็จะทำงานนะครับผม มาดูจังหวะชาร์จนะครับผม ตอนนี้ปั๊มฟรีอยู่นะครับผม ฟรีไว้ที่พัดลม นี่ชาร์จครับปุ๊บ พอทำงานเสร็จปุ๊บก็ได้พักนะครับผมปั๊ม อันนี้คือระบบที่ถูกต้องนะครับ วาล์วชาร์จนะครับ
งงบาง
ก็ซ่อมเปลี่ยนนะครับผมตอนนี้ตัวนี้จะเป็นของ ที่เราจะต้องตี turn ทุกครั้งนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราได้มาฟรีๆนะครับผมเท่ากับเราต้องเสียค่าชุดซ่อมตัวนี้นะครับผม นี่นะ ก็เป็นการแลกกันผมก็จะมาซ่อมไว้แบบนี้เพื่อไว้บริการให้กับลูกค้าที่หน้างานก็จะเร็ว งานผมทำที่หน้างานมันถึงได้รวดเร็วนะครับผม แล้วก็การตรวจเช็คของผมก็จะใช้เครื่องมือในการตรวจเช็คก็จะหาจุดได้ไวนะครับ อันนี้คือเราทำจนรู้แล้วครับผมว่ามันอยู่ที่จุดไหนจุดไหนในตัวรถนะครับผม ครับ ก็ใช้เวลาน้อยนะครับผมในการปิดงานแป๊บเดียว นี้ตัดเติมนะครับผมเติมที่100พอแรงดันต่ำ100ปุ๊บก็เติมมาแล้ว150นี่คือทำงานปกตินะครับ ก็มีไว้บริการนะครับผมตอนนี้เราก็จะทำ เป็น วาล์ว spare นะครับผมไว้ สำหรับตี turn นะครับ เพราะว่าวาล์วพวกนี้เกิดจากการสึกนะครับผม สึกของระบบน้ำมันแล้วก็ใช้งานมานานนะครับผม ก็มีการเสียและการทำการสร้างก็ อะไรก็ค่อนข้างแพงนะครับผม เพราะว่าเป็นงานระดับไมครอนนะครับผม ครับ